ครับมาดูวงจรที่จดไว้นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ จดไว้กันลืมนะครับ หรือใครที่จำได้ก็ไม่ต้องจดก็ได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ มาถอดสายกันเลยครับ ถอดออกเลยใส่มือบัดกรีหรือว่าตัดออกก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ ตัว C นี่นะครับ อันนี้คือหมายเลขนะครับเนี่ย สอง เอ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่ นี่นะ นะมองเห็นไหม นี่นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดปิกอัพนะครับ ถ้าจะถอดสายออกก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ถอดนะครับ ตัวนี้คือฝาปิด อันนี้คือปิกอัพที่มันติดมากับตู้เบสนะครับ จะได้เปลี่ยน volume แล้วก็เลยเปลี่ยนพร้อมกันไปเลยนะครับ ถอดยากสักนิดนึง ครับถอดปิกอัพออกมาแล้วตัวเดิมมันนะครับเนี่ย จริงอันนี้ไม่ใช่ของวัดเบิร์นนะครับ มันเป็นของอีกตัวหนึ่งผมถอดมาเปลี่ยนมาสลับกันนะครับ ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็มีขดลวดมีแม่เหล็กตัวนิดเดียวนะครับ แม่เหล็กเซรามิกตัวนิดเดียว มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ตัวเดิมมัน เนี่ย อย่างนี้สายสีขาวกับสายสีดำโอเค ตอนนี้เราจะมา มาเช็คค่าโอห์มมันนะครับ จะมาเช็คค่าโอห์มมันดูว่า มันจะได้กี่โอห์มกี่ กี่เคนะครับ บิดมาที่ ยี่สิบ เค แล้วกัน ดูค่าความต้านทานมันนะครับ ว่าตัวเดิมมันจะได้เท่าไหร่ ครับวันนี้ก็วันที่ สิบหก นะครับ เดือนกันยานะครับ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาก็ แปดโมงเช้านะครับ ดูนะครับ ข้างนี้เอามือจับได้นะครับ จับเข้าไปเลย แต่อีกข้างหนึ่งอย่าเอามือไปแตะนะครับ เดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยนนะครับ ดูที่ตัวเลขหน้าจอนะครับไปที่ ยี่สิบ เค นะครับ ขึ้นไหม เดี๋ยวนะทำไมไม่ขึ้น สองร้อยดูสิ ไม่ขึ้นเลย ค่า K ไม่ขึ้น ก็ปิกอัพตัวเดิมมันไม่ขึ้นนะครับ หาหลายวิธีเลยนะครับไม่ขึ้นน่าจะเสียนะครับ น่าจะสายขาดตอน ถอดออกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่รู้ว่ามันเสียแล้วกันนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เสียแล้วไม่ขึ้นนะครับทำยังไงก็วัดไม่ขึ้นนะครับ มาดู volume กันนะครับ volume ตัวเดิม เป็นยังไงในนี้มันเขียนว่า อันเดิมมันเขียนว่าห้าร้อย มองเห็นไหมครับ บี ห้าร้อย เค นะครับ บี ห้าร้อย เค เราจะตั้งไปให้มันเกินห้าร้อย มาดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ขึ้นไปหกร้อย หกร้อยสามสิบเก้านะครับลองบิด volume ดูนะครับ volume ที่มันมีปัญหานะ ศูนย์ นี่มันไม่ตรงนะครับ นั่นนะ มันเกินไปตั้งร้อยนะครับ ดูขานี้ดูสิ นี่มันไม่ขยับเลยนะครับ ลองคู่นี้ดู หกร้อย ศูนย์ หกร้อย ในนี้มันเขียนว่าห้าร้อย บี ห้าร้อย เค นะครับ ลองดูอีกตัวดู นี่อันนี้ห้าร้อยนะครับห้าร้อยสี่สิบ เค ศูนย์ ตัวนั้นน่าจะเสียครับ ที่มันไม่มีเสียงนะครับ ศูนย์ ห้าร้อยสี่สิบสาม ห้าร้อยสี่สิบสอง ตัวนั้นเสียตัวหนึ่งลองมาดู เราลองมาดู กระปาดู เดี๋ยวนะตัวนี้มันเช็คคาฟ้าได้หรือเปล่า ตัวนี้มันน่าจะเช็คคาฟ้าไม่ได้ เนาะไม่เป็นไร แต่อีกตัว มันใช้ได้อยู่แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูตัวใหม่นะครับสั่งมาเปลี่ยนจากตัวเดิมที่มันเสียนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่มาดูตัวใหม่ที่สั่งมาสองตัวนะครับ ตัวละ ตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ นี่นะ แต่ของดีๆเขาก็ตัวละห้าหกร้อยนะครับ ตัวเป็นเนมครับอันนี้เรา สำหรับ คนที่โมตัวเองที่งบไม่เยอะนะครับ นี่มันเขียนว่านี่ตามนี่เลยนะ บี ห้าร้อยนะครับ ลองมาเช็คดู เอามาสองตัวนะครับ ลองมาเช็คดู ห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบแปดครับ ห้าร้อยสี่สิบแปดดูอีกตัว อีกตัวหนึ่งสิ ใส่ยากนิดนึงโอเค ห้าร้อย เท่าไหร่นะ สี่ร้อย ตัวนี้ได้สี่ร้อย ค่าไม่ตรง เนี่ยนะอาจจะเป็นหน้าสัมผัส ของขาที่จะใช้วัดนี้ก็ได้นะครับมันไม่สนิทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้มันค่าน้อยกว่าตัวแรก เก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ดูตัวนี้ดูสิ ห้าร้อย ใช่ไหม ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนี้จะใช้เป็นวอลลุ่มแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้เป็นโทนนะครับ มาดูปิกอัพตัวใหม่นะครับเป็น Wilkinson นะครับ รุ่นนี้เลยครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะ รุ่นตามนี้เลยครับ เอ็ม ดับเบิลยู พี บี โคเรีย มาแกะข้างในกันเลยจะเป็นมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกล่อง ก็ให้แถมน็อตมีสปริง มีสปริงให้มาด้วยนะครับ อันนี้ดูแม่เหล็กจะใหญ่กว่าตัว ตัวเดิมนะครับ อันนี้คือตัวเดิมเลยให้ดู นี่คือตัวเดิม ดูแม่เหล็กดิครับคนละคนละอย่างกันเลยนะครับ นี่นะ อันนี้แม่เหล็กใหญ่กว่า โอเคจากนั้นเราจะมาวัด ค่าโอห์มนะครับ ในกล่องไม่มีอะไรกล่องไม่มีอะไรไม่มีคู่มืออะไรนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเอาไว้ใส่ มาเรามาวัดค่าโอห์มดู บิดมาที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เค แล้วกัน ตัวเดิมเนี่ยไม่ไม่รู้ว่า ขาดตอนที่ถอดหรือว่า ยังไง ไม่รู้นะครับมาเช็คไปขึ้นดูตัวใหม่ดูกี่โอห์มนะครับ แปดจุด แปดจุด เก้าสองเก้าสามเนี่ยนะครับ นี่คือตัวใหม่นะ โอเคเรามาใส่กันเลยครับ นะครับเรามาใส่กันเลยครับ แกะสายออกก่อนนะครับ ใส่ให้มาก็ยาวอยู่นะ ใส่ไปเลยตามเดิมนะครับ ก็มีรูที่เจาะไว้ให้อยู่ สอดสายเข้าไป โอเคเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่ไปคอให้มันอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตั้งนะเดี๋ยวค่อยตั้งทีหลังก็ได้นะครับ โอเคใส่ประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาใส่ลูกบิดตัวนี้นะครับ ใส่วอลลุ่มนะครับไม่ใช่ลูกบิดนะครับ โทษทีนะครับ โอเคหลังจากใส่แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับใช้ประแจ แจเลื่อนนะครับล็อกให้แน่นทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกนั่นแล้วจากไปเราก็จะมาทำการ wiring สายนะครับ ครับก่อนที่เราจะทำการ wiring นะครับให้เราเช็คดูปิกอัพก่อนนะครับว่าที่เราติดตั้งไปนั้น สายขาดหรือเปล่านะครับก็เช็คดูนะครับ โอเค แปดจุด เก้าสาม โอห์มนะครับสายไม่ขาดนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ wiring นะครับตามนี้เลยนะครับ ตามที่เราจดไว้นะครับ ไปกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อจากนั้นก็ปิดฝานะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ไวริ่งสายเสร็จแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย หลังจากที่ตรวจสอบดูแล้วว่า เรา ไวริ่งตามที่เราจดไว้นะครับ คือตามนี้ที่เราจดไว้นะครับ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ อาจจะเอาไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ต้องทำไปอธิบายไปนะครับ เอาละ จากนั้นก็ปิดฝา แน่นทุกจุดนะครับ ทำการปิดฝา ไขน็อตเข้าไปตามเดิมนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะมันเป็นไม้นะครับ นี่ครับที่ผมใช้ไขควงมือนะครับ เพราะจะได้กะน้ำหนักถูกนะครับ บางทีเราใช้สว่านไฟฟ้า แรงตั้งแรงบิดเกินก็รูดนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปทดสอบกันดูครับ ครับเรามาตั้งปิ๊กอัพกันก่อนก่อนจะไป ทดสอบสายนะครับ เช็คดูปิ๊กอัพก่อนนะครับว่าสูงหรือต่ำโอเค ตัวนี้สูงนะครับ ให้ปรับลงนะครับ ตามที่เรา ได้บันทึกตัวเดิมไว้นะครับ ก็คือเก้ามิล โอเค โอเค เมื่อได้ระยะที่ต้องการแล้วนะครับ ลองไป test แล้วก็ค่อยปรับดูอีกทีนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา wiring สายเสร็จนะครับ เราก็ทำการ เช็คนะครับ ให้เราตั้งสายก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้หย่อนสาย เช็ค ตั้งโทนก่อนนะครับ โทนเนอร์ก่อนนะครับ ตั้งเสียงก่อน โอเค อันนี้ผมตั้งไว้แล้ว ก่อนหน้านี้ผมก็ตั้งไว้แล้วนิดนึงนะครับ โอเค โอเค หลังจากที่ตั้งสาย ได้แล้วนะครับ ก็มาดู ระยะปิกอัพนะครับ อีกทีนะครับ เรา ตัวเดิมเราตั้งไว้ที่หนึ่งเซนนะครับ หนึ่งเซนนะ เก้ามิลโทษทีครับ ทีนี้มันจะรู้สึกเยอะไปหน่อย ถ้าถ้าอันไหนใกล้มากก็จะดังดังมากนะครับ อยู่ที่จังหวะความแรงของคนเล่นนะครับ ตั้งไปสักเก้ามิล อันเดิมก็เก้ามิลนะครับ เก้ามิล ตัวนี้ก็เก้ามิลนะ ลองเล่นดู ถ้ามันใกล้มากมันก็เสียงมันก็จะแตกนะครับ โอเค เช็คโทนดู แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ เพื่อจะได้รับฟังอย่างชัดเจนนะครับ โทน โอเค volume ปิด เงียบนะครับ รู้สึกว่าจะถ้าสังเกตดูนะครับ จะไม่ค่อยมีเสียงจี่เท่าไหร่นะครับ เงียบเสียงค่อนข้างจะเงียบนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยนปิกอัพแล้วก็เปลี่ยน volume นะครับของเบสนะครับ เป็นแนวทางนะครับถ้าใครที่มี เบสหรือว่ามีอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับเอาไปเปลี่ยน ถ้ามันชำรุดเสียหายก็ลอง เอาไปเป็นแนวทางเปลี่ยนดูได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับอีคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับ ก็ติดตามกันนะครับฝากกด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ